ท่านคณะกรรมการครับเด็กคนต่อไปมีอายุเพียง 14 ปี แต่ว่าได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนทีมชาติไทย ไปแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 30 ที่ฟิลิปปินส์ครับ
ว้าว
เธอเล่นกีฬาอะไรเรื่องราวชีวิตเป็นอย่างไรเชิญพูดคุยสัมภาษณ์ได้เลยครับเชิญครับ
ครับ
โอ้โห
14เหรอ
โอ้โห
สวัสดีค่ะชื่อเด็กหญิงกมลชนกขวัญเมืองค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่อเนย อายุ 14 ปี มาจากโรงเรียนหอวังค่ะ
อ่ะคุณว่าเขาเล่นกีฬาอะไร ดูทรงแล้ว
เจ็ตสกี
โอ้โห
ด้วยสีผิว
ซีเกมเขามีแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่มีเว้ย
วิ่งป่ะวิ่ง
ซีเกม
เออวิ่งหรือเปล่ามีสิทธินะ
เฮ้ยยังอย่าพึ่
ขายาวไง
งมวย
ไม่ค่ะ
โอ้ยให้เกียรติน้องด้วย ว่ายน้ำ
เฮ้ย
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เนี่ยทรงอ่ะไหล่กว้างไง
เฮ้ยว่ายน้ำเหรอ
ว่ายน้ำมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
4 ขวบค่ะ
คุณพระ
4 ขวบ
4 ขวบ
ก็ตอนนั้นคือก็ไม่คิดว่าจะก้าวมาเล่นกีฬาค่ะ เพราะว่าตอนนั้นป่วยเป็นภูมิแพ้แล้วคุณหมอเขาให้หากีฬาเล่น
อ๋อ
ตอนแรกก็คือไปเล่นแบดหรือว่าไปเล่นกีฬาอย่างอื่น แต่ว่าก็คือไม่ชอบ ก็ไปเจอประวัติเก่าๆของพ่อก็คือไปเปิดอัลบั้มพ่อเจอว่าพ่อเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติมาก่อนค่ะ ก็เลยตัดสินใจให้พ่อสอนว่ายน้ำให้ค่ะ
คุณพ่อเป็นทีมชาติอะไรลูก
คุณ
ว่ายน้ำเหมือนกันค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างอายุ14ได้ติดทีมชาติ
ก็รู้สึกประทับใจในตัวเองค่ะ ก็คือตอนเด็กๆก็คือเป็นความฝันที่แบบใหญ่ที่สุดว่าอยากติดซีเกมสักครั้งหนึ่งสุดท้ายก็คือทำได้แล้วก็ภูมิใจในตัวเองมากๆค่ะ
โอ้โห
ครับผม โอ้โห รอเชียร์เลยนะแล้วน้องเป็นคนที่ว่ายท่าอะไรฮะ
ว่ายเดี่ยวผสมค่ะ ก็คือมีผีเสื้อกรรเชียงกบฟรีค่ะ ในระยะเดียวค่ะ
หนูมีไอดอลไหมลูก
มีค่ะ
ใครคะ
พี่อุ้มค่ะณฐานันท์จันทร์กระจ่างค่ะ
ชอบอะไรในพี่อุ้มคะ
ก็คือความพยายามของพี่อุ้มค่ะ แล้วก็พอพี่อุ้มเขาพยายามจะทำอะไรก็คือเขาก็ทำได้สำเร็จค่ะ
แล้วเป้าหมายของตัวหนูในเส้นทางนี้สูงสุดคืออะไร
ครับ
โอลิมปิกค่ะ
โอลิมปิก
ต้องได้ มั่นใจว่าต้องได้
เอาล่ะ แล้ววันนี้มา ความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
อยากให้นาฬิกาให้พ่อกับแม่ค่ะ เป็นนาฬิกาแบบสปอร์ตค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าพ่อกับแม่ชอบออกกำลังกายค่ะ แล้วก็ชอบดูแลสุขภาพ ก็คือหนูอยากให้นาฬิกาข้อมือนี้เหมือนแทนสัญลักษณ์ว่าอยากให้พ่อกับแม่อยู่กับหนูไปนานๆค่ะ
โอ้น่ารักมากเลย
ครับผม
อันนี้ คุณพ่อกับคุณแม่รู้หรือเปล่า
ยังไม่รู้ค่ะไม่รู้ค่ะ
อ๋อนี่ไม่รู้เลยแสดงว่าคุณพ่อคุณแม่ฟังอยู่นี่ต้องกรี๊ดแล้วล่ะตอนนี้
เซอร์ไพรส์
ครับ
น่ารักจังเลย
อ่ะน้องเนยพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมแล้วเชิญค่ะ
เนยสวัสดีลูก ท่านคณะกรรมการครับผมอยากบอกเล่าบางอย่างว่าทำไมเด็ก14จึงติดทีมชาติได้เนย
ค่ะ
บ้านหนูอยู่ที่ไหนลูก
อยู่สามพรานนครปฐมค่ะ
ตื่นกี่โมงลูกทุกวัน
ตี 4:30ค่ะ
เดินทางมา
มาศูนย์กีฬาประชานิเวศตรงถนนประชาชื่นค่ะ
ซ้อมนานขนาดไหนลูก
ซ้อมนานก็คือ2 ชั่วโมงครึ่งถึง3 ชั่วโมงค่ะ
แล้วไปไหนต่อลูก
ก็ไปโรงเรียนค่ะ
เรียนหนังสือที่หอวัง
ใช่ค่ะ
เรียนจบเลิกเรียนไปไหนลูก
ไปซ้อมค่ะ
กลับถึงบ้านกี่โมงลูก
3 ทุ่มค่ะ
หนูทำแบบนี้สัปดาห์หนึ่งกี่วันลูก
ทั้งหมด6 วันค่ะ10 มื้อค่ะ
ถึงเก่งอย่างนี้
โอ้โห ไม่มีอะไรเสกได้นะครับทุกอย่างมาจากความพยายามท่านคณะกรรมการครับโจทย์ที่เราท้าทายน้องเนยไม่สามารถท้าทายในสตูดิโอของ Super10 ได้
นึกว่าจะลงทุนเอาสระมาแล้วน้ำเข้า
ทีมงานไม่ติดขัดเรื่องงบประมาณนะครับเราไม่กังวล กลัวท่านผู้ชมเปียก
อ๋อ
เรื่องเดียวเลย
นี่คนนี้กลัวน้ำมาก
เหรอครับเพราะอะไร
ครับ
ใช่เขาเป็นโรคกลัวน้ำอะค่ะ
ครับ
ไม่ค่อยได้อาบน้ำด้วย
อัน
ค่ะ
กลัวน้ำโดน
นั้นหมาบ้าครับผม
อ๋อเหรอคะ
เข้าสู่ภารกิจดีกว่านะครับ
ดีกว่าครับดี
ค่ะ
ในประจำที่ลูกประจำที่เชิญครับ
กว่า
ท่านคณะกรรมการครับโจทย์ที่เราท้าทายน้องเนยต้องไปที่สระว่ายน้ำระดับสากลครับต้องมีระยะ50 เมตร เราไปกันที่นี่ครับ ศูนย์กีฬาทางน้ำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ขอบพระคุณมากนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่นะครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยครับ นี่คือน้องเนยครับ นี่คือการอุ่นเครื่องวอร์มก่อนนะครับ และคู่แข่งน้องเนยครับเป็นนักกีฬาระดับโลกครับ รู้จักมือครับรู้จักลำตัวครับ เขาคือโกตีตอร์ปิโดพรายกระซิบครับ พี่โก พอทราบว่าจะต้องแข่งกับน้องรู้สึกยังไงครับ
ขนม
ทำไมถึงคิดว่าเป็นขนมครับ
เพราะว่าน้องเนี่ยเขาเพิ่งมารู้จักน้ำตอน5 ขวบ
ครับ
หนูได้รู้จักกับน้ำตั้งแต่แม่ไปวางไข่ในน้ำ
เราไม่ใช่ลูกออส
หลังจากที่หางหดแล้วขึ้นมาบนบกเพราะฉะนั้นเรื่องน้ำ
พี่โก้
ใกล้
ฮวก
หวก
พวก
ที่เขาไม่กลัวเพราะว่าเขามีตัวช่วยครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่มีตัวช่วย
ตัวช่วยเขาเนี่ย
ครับ
โด่งดังมากจาก 10 Fight 10 ไปพบกับตัวช่วยของพี่โก้ครับ
เฮ้ย
คือเขาคนนี้
เฮ้ย
โดม
โดมฉลามสายฟ้าครับ
โดม
โอเค
ไหวไหม
ก็ไหวอยู่นะคือว่าพี่กายไปก่อน
พี่กาย
พี่กาย
พี่กายนะพี่กายไปก่อน
พี่กายไปก่อนเพราะว่าถ้าผมไปก่อนผมจะสบายสบายและยูจะไม่ไหวนะไม่ไหวให้ยูไหวให้ยูสู้ก่อน
อ๋อไม่รู้กาย
โดมเขาชื่อพี่อะไรนะ
พี่กายครับ
พี่กายนะ
ถูกป่ะ
ก็ต้องใช่แล้วล่ะ
โอเค
มาขนาดนี้ก็ต้องใช่แล้วล่ะ
พี่โกตี
ครับ พี่โกติ
เออ
พี่กายอะไรเขา
พี่กายและชานนท์เขาต่อยมวย
พี่กาย อยู่นู้น ใช่
ถ้าทักพี่เป็นพี่กายแล้วเมื่อเจอพี่หอยต้องทักเป็นล้อต๊อกแน่เลย
อืม
กติกาของเรานะครับ พี่โก้อยู่ฝั่งหนึ่ง พี่โดมอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
ครับ
นั่นหมายความว่าสองคนนี้จะว่ายมา50 เมตรกลับ50 เมตรคือ100 เมตรเท่านั้น
สองคนรวมกัน100 เมตร
100 เมตรว่ายท่าอะไรก็ได้
อืม
ท่าอะไรก็ได้
อิสระเลยส่วนน้องเนยครับต้องว่ายเดี่ยวผสม4ท่า
200 เมตร
200 เมตร
อืม
เนยลูกการที่จะต้องว่ายมากกว่าเขา2 เท่าแล้วมีคน2 คนมารุมเราหนูรู้สึกยังไงลูก
ก็เฉยๆค่ะ
แต่มาดูกันว่าว่ายมากกว่าเขา2 เท่าจะเป็นยังไงครับ
ใจ ใจ
ยังกายอยู่นะยังกายอยู่นะ
ใจเชื่อแบบตัวเอง
โอ้โห ท่าโดด ท่าโดด
น้องว่ายท่าผีเสื้อนะครับพี่โก้ว่ายฟรีสไตล์ครับ
ใครก็เอาหัวเข่าลง
โอ้โหดู stroke ครับ
สวยงามมากอ่ะ
หลายช่วงตัวเหลือเกิน
มันหนาว
โอ้โหสวยอ่ะ
เขานักกีฬาว่ายน้ำแต่ครูดูหนูก็จ้วงเต็มที่นะ
โอ้ โห ว่ายลำตะคองมากเลยก้อย
โอ้ 50 เมตรไอ้ที่คนที่พูดดีๆนี่อยากให้ไปลองจังเลย
ไปแล้วครับน้องกลับตัวแล้วครับ กลับตัวจากผีเสื้อเป็นท่ากันเชียงครับ ส่วนพี่โก้
โอ้
ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
พี่ โก้ พี่โก้
โก้
พี่โก้
แล้ว
พี่โก้มาแล้วครับพี่โก้มาแล้วครับ
นี่ ผสมหลายท่ามาก
น้องเนยกำลังจะแตะขอบสระที่ระยะ100 เมตรแต่พี่โก้ยังไม่เปลี่ยนผลัดเลยครับ
โอ้
แต่หนูก็สูสีนะ
ไปแล้วครับกลับตัวครับท่าต่อไปครับ เป็นจังหวะใหม่แล้วครับ ท่ากบครับ โอ้โหดูสโตรกครับ
สวยเนาะ
สวยมากครับสวยมากพี่โก้อยู่ไหนครับพี่โก้ครับ
สวย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
พี่โก้มาแล้วครับ ไปแล้วครับโดม
ไป
ไปแล้ว
โอ
ความหวังขึ้นอยู่กับโดมครับกับระยะ50
้
เมตรสุดท้ายถ้าโดมแตะขอบสระแปลว่าจะชนะทันทีครับในขณะที่ตอนนี้น้องเนยยังไม่ถึงครับ
เฮ้ยได้ทรงได้โดมได้
ตอนนี้ น้องเนยดึงสโตรกไปเรื่อยๆครับ น้องเนยเหลือ50 เมตรสุดท้ายแล้วครับแต่ตอนนี้พี่โดมว่ายสับทิ้งห่างไปแล้วครับน้องเนยจะตามทันไหมครับ
แล้ว โอ้
มาแล้วครับ50 เมตรมันเหนื่อยจริงครับ
เหนื่อย
เหนื่อยมากครับ
เอาเถอะ ใครว่าเจ๋งๆลองดูมั่งเถอะ
เฮ้ย
ระยะทางใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วครับ
โอ้ย
ตอนนี้เนยไล่มาแล้วครับ โดมหมดแรงครับโดมหมดแรง ไต่โอ้โห
เหนื่อย
โดมไต่ทุ่น
ไม่ไหว
ดูดิ ขนาดโดมนั่นนะเทนไปเทนนะ ใครชนะ
ใครชนะ
โถ
ยังจะถามเนาะ
มีหวังอะเนาะ เขามีหวังอะเนาะ
แม่คือถ้าตรงๆนะถ้าเอาอีกคนหนึ่งไปเนี่ย มีโอกาสชนะสูงมาก เอาตรงนะนี่เอาตรงๆเลยนะ
คือ
แหมพี่ตุ๊บวันหลังเอาไอ้คนปากดีไปไหว้สัก50 เมตรจะเชื่อหนูเนี่ย
พี่หอย50 เมตรมันเหนื่อยจริงๆ
นี่เอางี้ไม่ต้องไปแข่งกับใครเลยแข่งกับหนูเนี่ย50
ถ้าสม
เมตร
เออ เออ
ที่
ถามน้องดีกว่าน้องเนยวันนั้นพี่ก็ไหว้เป็นไงบ้าง
ก็โอเคค่ะ
นี่
แต่น้องยังไม่เคยเห็นพี่ว่าย50 เมตรนี้พี่ขอ4ท่าเลย
นี่ท่าอะไรบ้างพี่
เบญจางคประดิษฐ์
ไม่ใช่
คือต้องบอกว่าโจทย์แรกเนี่ยทีมงานก็เลยรู้สึกว่า มันไม่สมศักดิ์ศรีที่จะท้าทายน้องเนยครับ
ใช่ อ่ะ
เราจึงมีโจทย์2ซึ่งรับรองได้ว่าโหดและหินสุดๆทีมงานครับเข้าสู่โจทย์ที่2ครับ
เหรอ
และคู่แข่งของเขามาแล้วครับ
โอ้โห
พี่เงือกอุ้มครับ15 เหรียญทองซีเกมครับ ท่านคณะกรรมการครับเนยเนี่ยถนัดระยะ400แต่ว่าพี่อุ้มเนี่ยเขาถนัดระยะสั้นกว่า
200อะไรอย่างนี้
วันนี้เนี่ยเราท้าเขาที่โจทย์ระยะสั้นครับคือว่ายน้ำฟรีสไตล์100 เมตร
อ
โอ้โหืสับเลย
ม
ซึ่งเป็นระยะของพี่อุ้ม เนยจะต้องว่ายแข่งกับพี่อุ้มและถ้าจะแพ้เนี่ยต้องแพ้ไม่เกิน1 วินาทีครับ
โอ้ โอ้โห
นี่คือความท้าทายครับง่ายหรือยาก
ค่อนข้างยากค่ะเพราะว่าพี่เขาเป็นแบบทีมชาติชุดใหญ่แล้วค่ะ
อืม
พร้อมนะลูก
ค่ะ
เชิญครับ น้องเนยหมวกสีชมพูนะครับ
โห
พี่อุ้มหมวกสีขาวครับ โอ้โหนี่คือ
กล้ามเนื้อสุดๆ
ดูกล้ามเนื้อครับ พี่อุ้มอายุมากกว่าอยู่19 ปีครับ ทั้งคู่คือนักกีฬาว่ายน้ำทีมชาติไทยครับ
เขาเกิดมาเพื่อนักกีฬาเลยนะครูนะ
สำคัญมากคือจังหวะการออกตัวนะครับคือนักกีฬาว่ายน้ำที่เก่งๆเนี่ยตรงนี้มีผลไหมลูก
มีผลค่ะการออกตัวเป็นเทคนิคเฉพาะอย่างหนึ่งค่ะที่ต้องออกตัวให้เร็ว
เรียกได้ไหมครับว่าบางครั้งชนะที่ออกตัว
ได้ค่ะ
แล้วสังเกตว่าเวลาลงน้ำมาลูกคนที่อยู่ในน้ำนานๆเขาเรียกว่าทำท่าอะไร
streamline ค่ะ
streamline ยิ่งได้นานยิ่งดีไหม
ใช่ค่ะแต่ว่ามาตรฐานก็คือห้ามเกิน15 เมตรค่ะ
15 เมตรต้องไม่เกิน
ใช่ค่ะ
เรามาดู2จุดก่อนนะครับว่าใครจะออกตัวเป็นยังไงแล้วก็จะอยู่ใต้น้ำ
ครับ
streamline เป็นยังไงนะครับ
ครับ
พร้อมแล้วเข้าสู่การแข่งขันครับ ทางขวาของจอคือน้องเนยนะครับทางซ้ายคือพี่อุ้มครับ ฟรีสไตล์100 เมตรครับ โอ้
อุ้ย
เนยเร็วกว่านิดนึงนะครับดูจังหวะ streamline โอ้พี่อุ้มไปไกลกว่านิดนึงครับ
โอ้โห โหแล้วแซงเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้โหดูจังหวะ stroke แต่ละคนครับ
อุ้ย อุ้ย
นี่สูสีมากนะครับ
สูสีมาก
อุ้มนำ
อุ้มนำแล้ว
ไม่ใช่น้องเนยนำนิดนึงครับ
เออใช่
โอ้พี่อุ้มกลับมานำแล้วครับ โอ้นี่สูสีมากครับ
โอ
โอ้โห้ท่าเดียวกันเลยจ้วง
ย
จังหวะเดียวกันครับแต่ว่าพี่อุ้มนำอยู่นิดนึงครับกลับตัวครับ
จ้วง
ดูว่ากลับตัวแล้วใครอุ้ยตอนนี้
โอ้โหสูสีมาก
กลับมาพี่อุ้มนำนะครับ
อุ้ยจังหวะสโตรกเดียวกันเลยอะ
ท่านผู้ชมครับสำคัญคือเวลานะครับต้องไม่เกิน1 วินาทีนะครับ
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
สูสีมากครับ
เสียวไส้
แต่ขอบสระต้องไม่เกิน1 วินาที
โอ้โหเร็วกว่านิดนึง
เร็วลูกเร็ว
นะครับ พี่อุ้มทิ้งแล้วครับ
เร็วอีก เร็วอีก
เวลาครับต้องลุ้นเวลาอย่าเกิน1วินะครับ
เร็วอีกลูก เร็วอีกลูก
อย่าเกิน1วินะครับเวลา
โอ้โห
1 วินาทีเป๊ะเลยครับ
โอ้โห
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 เจ๋งอ่ะ
คือพี่อุ้มเขาเต็มที่จริงๆ
ใช
ใช่ใช่ใช่
เขาเต็ม่ที่จริงๆ
ซึ่งดีมากสมศักดิ์ศรี
ดีดีฮะ
ท่านคณะกรรมการครับความพยายามและความตั้งใจพาน้องเนยไปสู่ทีมชาติและวันนี้ได้เห็นความสามารถของน้องเนยทั้ง3ท่านรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครูชอบใจที่เด็ดเดี่ยวของหนูมากเลย6 วันที่ซ้อม มันคือความเสียสละ แน่นอนโอเคเพื่อหนทางนี้ของหนูแต่ที่สำคัญคือหนูกำลังเสียสละเพื่อให้คนไทยที่เชียร์หนูมีความสุขในการดูหนูครูว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับนักกีฬาพวกเราเป็นแรงใจนะลูกนะขอให้ความมุ่งมั่นของหนูความเด็ดเดี่ยวของหนูพาหนูไปสู่จุดที่หนูต้องการนะคะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เราให้ ผ่านครับ
ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
เนยลูก
ค่ะ
พี่ซุปแจ้งเรื่องความสามารถความตั้งใจความมุ่งหวังและความฝันของหนูไปยังพี่ๆ King Power แล้ว
ค่ะ
พี่ๆเขาเตรียมบางอย่างให้กับน้องเนยลูกหันไปมองด้านนั้นลูก ทีมงานครับขอความฝันของน้องเนยด้วยครับ น้องเนยลูกหันมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือนาฬิกาสำหรับออกกำลังกายครับน้ำหนักเบามาก และรองรับกิจกรรมต่างๆมากมายที่สำคัญนะครับดำน้ำได้ลึก50 เมตร
โอ้โห
สามารถวัดความฟิตร่างกายได้เรามีให้2เรือนให้คุณพ่อคุณแม่ใส่เป็นคู่กัน แล้วที่สำคัญนี่รองเท้าคู่นี้ให้หนูใส่วิ่งออกกำลังกายลูก
ขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดตรงนี้มอบให้ลูกจาก King Power และมีทุนให้หนูด้วยสนับสนุนในการฝึกซ้อมของหนูนะครับรวมวันนี้มอบให้กับน้องเนยจาก King Power 30,000 บาทจาก King Power ครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเนยมากที่มา Super10 ในวันนี้นะครับ
ค่ะ
นี่คืออัจฉริยะพันจิ๋วว่ายน้ำของเรานะครับน้องเนยครับขอบคุณมากลูก
อยากดูเขาว่ายแล้วอ่ะจริงๆอยากดูเขาว่ายแล้วอ่ะ
เนอะ อยากดูการแข่งขันมากเลยอ่ะ
ท่านคณะกรรมการเด็กคนนี้ซ้อม6วันใน1สัปดาห์พักวันเดียวนะแล้วก็ไปแข่งขันแต่ว่าสิ่งที่ผมนึกสะท้อนใจกันเลยนะครับบางครั้งนักกีฬาที่เขาทุ่มเทเนี่ยแต่พอผลออกมาไม่ได้ดั่ง
อืม นั่นน่ะสิ
พลาด
ใจเนี่ย
ด่าโดนด่า
กองเชียร์ผมเข้าใจนะบางทีอารมณ์มันก็รู้สึก มันหงุดหงิดแต่เราก็เขียนไปแรงๆบางทีนักกีฬาไปอ่านเนี่ยมัน
โอ้ท้อนะ
มีผลมีผล
ลำพังเขาแพ้เนี่ยเขาก็เจ็บอยู่แล้ว
ใช่
ผมคิดว่าตรงนี้
รู้สึกนะ
เราอาจจะไม่เคยศึกษาเรียนรู้เรื่องวิธีการใช้ออนไลน์เรามีเครื่องมือมาช่วยเหลือตรงนี้ครับ
จ้ะ
เครื่องมือนี้เนี่ยอยู่ในโครงการที่ชื่อว่า AIS อุ่นใจไซเบอร์ มันมีเครื่องมือที่เป็นมาตรฐานโลกก็ชื่อว่า DQ Test คือเจ้า DQ เนี่ยครับเป็นเครื่องมือวัดความฉลาดทางดิจิทัลที่ช่วยเราสามารถจัดการแล้วก็เผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกไซเบอร์ได้อย่างเหมาะสมครับรวมถึงเรียนรู้ที่จะเคารพกฎกติกาในโลกออนไลน์คุณพ่อคุณแม่คุณครูสามารถให้น้องๆไปทดสอบ DQ Test ได้ตามเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยครับ
ครับ
อยากให้คุณพ่อคุณแม่คุณครูน้องๆเข้าไปศึกษานะครับตรงนี้มีประโยชน์มากแล้วก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายครับ AIS อุ่นใจไซเบอร์ครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ